ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 5 กันยายน 2567 นะครับ คนที่มีบัตรคนจนแต่ดันลงทะเบียนเงินดิจิทัลไปแล้วทำยังไงดีนะครับ หลายคนทราบแล้วนะว่าคนที่มีบัตรคนจนเนี่ยจะได้รับเงินดิจิทัลอัตโนมัติเพราะว่ารัฐบาลมีข้อมูลอยู่แล้วสำหรับคนที่ลงไปแล้วไม่มีผลครับ ไม่เป็นอะไรรัฐบาลก็มีข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่เขาก็จะอิงการจ่ายเงินจากข้อมูลที่เขาเนี่ยจ่ายทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจได้ หลายคนสับสนว่าคนที่มีบัตรคนจนเนี่ยต้องเป็นกลุ่มไหนต้องเป็นกลุ่มปัจจุบันนะครับที่มีการเติมเงินเข้าบัตรประชาชน ส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มเก่าแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ใหม่คือกลุ่มที่มีบัตรคนจนสมัยก่อนและที่เป็นอีกบัตรหนึ่งเนี่ยแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ปัจจุบันตรงนี้ จะต้องลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเป็นบัตรคนจนรายเก่าไม่ใช่รายปัจจุบันเนาะอันนี้เคลียร์ชัดนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบัตรคนจนปัจจุบันแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วเพราะว่ารัฐบาลมีข้อมูลของคุณแล้วรออย่างเดียวว่ารัฐบาลจะประกาศการโอนเงินเข้าวันไหนและเงินการถอนออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนหรือจะเป็นเงินรูดซื้ออย่างไรติดตามต่อไปนะครับสตางค์จะเกาะติดข่าวให้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ